ครูแบ่งนักเรียนชาย สิบหก คน และนักเรียนหญิง ยี่สิบสี่ คน เป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน โดยไม่ปนกัน และไม่เหลือเศษ ได้จำนวนมากที่สุด กลุ่มละกี่คน มาอีกแล้ว โจทย์ทำนองนี้มาอีกแล้วนะคะ เขาพูดถึงอะไรคะ พูดถึงการแบ่งกลุ่มนักเรียนที่มีทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิงใช่ไหม ซึ่งการแบ่งกลุ่มเนี่ยแต่ละกลุ่มที่ได้เนี่ยต้องมีจำนวนเท่ากันด้วยนะ และไม่มีการปนกันด้วยนะคะ หมายความว่ากลุ่มที่เป็นผู้ชายก็คือเป็นชายล้วนไปเลย กลุ่มที่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงล้วนไปเลยแบบนี้นะ สุดท้ายค่ะ แบ่งเสร็จแล้วเนี่ยต้องลงตัวไม่เหลือเศษนะคะ โจทย์เขาถามอะไรคะ เขาถามว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้มากที่สุดเนี่ยกี่คน แน่นอนข้อนี้หาอะไรคะ หาหรม หาหรมของอะไรคะ หาหรมของ สิบหก และ ยี่สิบสี่ นะคะ แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้หรมคือ แปด นะ ก็คือพอแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ย จะได้แต่ละกลุ่มเนี่ยมากที่สุดก็คือกลุ่มละ แปด คนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นผู้ชายเนี่ยเวลาแบ่งกลุ่มออกมาได้กลุ่มละ แปด คนแล้วเนี่ย เขาก็จะได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ ได้ทั้งหมด สอง กลุ่มนะคะ ผู้ชาย สิบหก คนนะ แบ่งเป็นกลุ่มละ แปด คนเนี่ยได้ สอง กลุ่มนะคะ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ ยี่สิบสี่ คน แบ่งได้กี่กลุ่มคะ แบ่งเป็นกลุ่มละ แปด คนเนี่ยได้ทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะ เห็นไหมเขาจะได้ตามโจทย์เลยก็คือแบ่งกลุ่มละเท่าๆกัน แล้วก็ไม่ปนกันด้วยนะ คือชายก็อยู่ส่วนชายหญิงก็อยู่ส่วนหญิง และก็ไม่เหลือเศษด้วยนะคะ ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็ตอบได้จำนวนมากที่สุดกลุ่มละ แปด คนค่ะ ตอบ แปด ค่ะ